มื้อนี้ข่อยก็สิมาเว้าเลี้ยงขาตั้งกล้องเนาะพี่น้องเนาะของหมู่เจ้าใส่รุ่นใดกันดิ ของหมู่เจ้านั่นแหมของแต่ว่าของข่อยใส่รุ่นนี้ละ เนี่ยอยู่นำกันมาสองปีแล้วครับผมอยู่ด้วยกันมาจะสองปีแล้วผู้ลางคนแบบนี้เอา ขาตั้งกล้องเจ้าคือเปลี่ยนแนวนี้ปฏิบัติเนาะอันนี้แหละครับใช้งานจริงๆใส่งานได้อีหลีเด้อพี่น้องนี่ ทำเงินให้ผมมาอยู่นำกันนี่แหละพี่น้อง นี่ละ ขาตั้งกล้องคอยนั่น ผู้ลางคนบัดเดียวโอ้ยเจ้าสามารถบ่ลงทุนบ่ลงหยังแต่เนาะ ผู้ลางคนบัดที่ว่าเนาะ ก็แม่นนี่ดีล่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ลงทุนหยังหลายดอกพี่น้องเฮ็ดคลิปนะนะพี่น้อง ไม่ได้ลงทุนอะไรครับผม นอกจากเสียว่าเฮาสิเฮ็ด เฮ็ดอันการทำคลิปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะนะนั่นล่ะครับผมจังสิได้ลงทุน คันสิเฮ็ดคือหยังข่อยนี่บ่ได้ลงทุนหยังครับผมขาตั้งกล้องกันนี่แหละครับผมใช้งานจริงๆนะพี่น้องนี่เขาสิรีวิวให้เบิ่ง ใส่งานได้อีหลีนี่ เขาก็จับโทรศัพท์มาปึ๊บเดี๋ยวมันบ่ล่ะข่อยขาดบ่ได้เลยเด้นี่ คันขาดอันนี้ไปคือว่าข่อยทำงานบ่ได้เลยดิพี่น้องนี่เนี่ยขาดตัวนี้ไปนี่ขาตั้งกล้องรุ่น ไม้มัดอิฐนี่รุ่นไม้มัดอิฐเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเอาไปใส่ก็ได้เด้อครับผม รุ่นนี้ไม้มัดอิฐ เสิร์ชหาใน Google เลิศบน Google โลดพี่น้อง เสิร์ชหาเลยไม้มัดอิฐนี่นี่ลาคอยใส่เป็นประจำครับผมใช้งานได้จริงๆเฮ็ดเฮ็ดคลิปออกมาได้ดีเด้อครับนี่ ขาตั้งกล้องตัวนี้ นี่ละครับผมนี่ สิรีวิวการมองใส่งานมันเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้คือว่าเขาก็จับโทรศัพท์มันมานี่เป็นงานมันก็ตั้งมันใส่ปั๊บลงนี่ ตั้งโทรศัพท์ไปนี่มาพี่น้องนี่ อัดคลิปถ่ายเว้าเลยครับบัดนี้เว้าเอาเลยบาทนี่พี่น้อง ผู้ลงคนมันสิว่าโอ้ย ขาตั้งกล้องนี่ซื้อกระเจียวไม่คนเบิ่งก็คือว่าอยากเอามาพี่น้องเบิ่งนะครับผมมันบ่ได้สวยหรู การทำคลิปนั้นบ่ต้องได้สวยหรูหยังดอกพี่น้องเอาง่ายๆแบบง่ายๆครับผม อ่านได้ยิบได้ก็เอามาเลยครับผม บ่มีว่าสิได้ไป แบกขาตั้งกล้องยากนี่ครับผมเอามานี่ก็ ถือมาแล้วก็ตั้งปกไว้เก็บพับง่ายครับผม เก็บง่ายพับง่ายเนี่ยรุ่นนี่ ไม่มัดอิฐนะพี่น้องเด้อเสิร์ชหาใน Google เบิ่ง แต่สิบ่ราคาบ่แพงดอกก็สิหาเอาน้ำอุปกรณ์แถว ที่ตามละแวกนี่ล่ะพี่น้อง อันไหนพ่อบ่ได้ซื้อก็บ่เฮาก็บ่ต้องซื้อหัวมันละ ภาษาเฮ็ดคลิปซื่อๆเนาะ จับได้เฮาก็ว่าหยังก็ว่าตัวละบาทนี่ มันบ่ได้ว่าสิว่าขาตั้งกล้องแพงนั่น ยอดวิวสิดีบ่ดีดิพี่น้องมันบ่ได้เกี่ยวกันนี่พี่น้อง อันใส่ของแพงๆนั่นน่ะ อันใส่อันจังซี่นี่ก็แตกแสนแตกล้านได้พี่น้องนี่ เนี่ยไม่จังเสีย ไม่มัดอิฐรุ่นไม่มัดอิฐนี่ขาตั้งกล้องนี่แตกแสนแตกล้านได้คือกันเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็อยู่น้ำข่อยมาเกือบจะสองปีแล้วพี่น้อง อยู่ด้วยกันมานี่ขาตั้งกล้องตัวนี้ก็ใส่งานเข้าเจ้าคักอยู่นี่ ใส่งานคักอีหลี บางเที่ยเนาะพี่น้องเนาะบางเที่ยข่อยมัน หาสวกบ่พอข้าลังเที่ยคนเก่าคนมาเหี่ยวเนาะคนมาเหี่ยวในป่ากล้วยก็ไป เสียงของข่อยไว้จังซี่เอาไปไว้น้ำเงากล้วยไปจังซี่ไปก็น้ำหาจนว่าพ่อ ขาตั้งกว้างข่อยเด้อพี่น้องนี่บ่แม่นแนวอื่นแนวไก่เด้อพี่น้อง รุ่นไม้มัดอิฐเด้อพี่น้องไม้มัดอิฐใช้ดีจริงๆครับผม